ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี คนมากามละเอียดครับแล้วก็วุฒิชัยรายการละเอียดครับผมอ่ะวันนี้เจอกันเช้าเช้านิดนึงนะฮะ ก็เช้าที่สามสิบสิงหาคมใช่ไหมกับสิ้นเดือนก็เหมือนสิ้นใจเหมือนเดิมนะฮะ เราวันนี้จะมารีวิวหรือว่าส่งงานรถของพี่ชาตรีเอ้ยครับผมแล้วก็ของป้าป๋าอยู่ที่ <coughs> จังหวัดตากเอ้ย ตากคือไม่ใช่ตอรอตราดจันทบุรีระยองนะ ตากคือโน่น เชียงใหม่ลำปางลำพูนครับภาคเหนือนะฮะคันนี้แล้วก็ของพี่ชายอยู่ที่ บุรีรัมย์โนนสะอาดใช่ไหมครับเนี่ยก็ขออภัยครับเดี๋ยวจะส่งให้เพราะว่าหนึ่งลังเลว่าจะไปส่งเองหรือส่งขนส่งก็เลยล่าช้าหน่อยนึงแกปิดมาตั้งแต่เมื่อวานวันก่อนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มตัวนี้กัน ครับผมวันนี้ก็ สัญญากับพี่ชาตรีไว้ ครับผม จะส่งงานครับผมเนี่ยคันนี้เป็นเวฟร้อยนิวครับผมเวฟร้อยนิวนิ้วจิ้มสตาร์ทมือเดี๋ยวจะพาฟังเสียงนะฮะนิ้วจิ้มคืออะไรบางคนนิ้วจิ้ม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 ผมก็เขียนของผมเนาะบางคนบอกว่ามันเขียนผิดจิ้มจิ้มมันใกล้ๆกันก็นี่นิ้ว นิ้วจิ้มครับผม ไปเดียวครับ เนี่ย ดับอีกครั้งหนึ่งอ่ะนิ้วจิ้มนิ้วหรือว่าเขาไอ้เขาเออลืมจิ้มเขาไว้ นี่ อ่าดับอีกอ่าศอกศอกซ้ายนะศอกนี่ศอก ติดครับก็คือเหมาะสำหรับคนแก่ ครับผมหรือว่าโทษทีครับไม่ใช่บูลลี่ท่านคนพิการครับแขนขาไม่ดีหรืออะไรก็อย่างนี้ได้เลยเหมาะสำหรับมากครับ ไปเลี้ยวครับ อ่าโอเค เลี้ยวขวาครับ สตาร์ทเท้าก็ได้ครับนี่อ่าอย่างมือไปแล้วนิ้วจิ้มแล้วเอาเท้า อ่ะโอเค ทั้งวันก็ได้ครับไม่ดับแน่นอนถ้าเครื่องร้อนหรือเครื่องทำงานนะฮะเมื่อกี้ก็ยังเช้าอยู่ครับผมอ่ะของพี่ชาตรีจบแล้วนะเดี๋ยวเราจะส่งให้พี่ครับแล้วก็แกได้ปิดคันนี้ ไปหนึ่งคันแถมรถซาเล้งอีกหนึ่งคันเนี่ยฮะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะฮะ คำว่าแถมนี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับแก อยากจะซื้ออ่าให้เมียขี่ อ่าไปเอาหญ้าให้วัวหรือขี่ใช้งานประจำครับเดี๋ยวเราจะเก็บงานให้พี่อีกครั้งหนึ่งพี่ชายขอเป็นบังลมเปลี่ยนใหม่หน่อย เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้นะฮะครับอย่างอื่นก็ถือว่าโอเคนะฮะครับผม เครื่องดีครับ เนี่ยท่านไหนที่จริงคันนี้ ผมตั้งใจ อยากจะทำให้ป้าไปที่ ที่ไหนนะเมืองสวง จตุนะฮะแต่แกเงียบครับคำว่าเงียบคืออาจจะเงินไม่พร้อมหรือเมียไม่เอาก็ไม่แน่ใจครับก็เลย พี่ชาตรีจัดไปนะฮะมุนตรีหรือชาตรีนะ ยกล้อ ยกล้อ มือเดียวก็ได้ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ทำหลายคลิปแล้วครับยกล้อนะฮะพี่ชาตรีปิดไปหนึ่งคัน กับรถพ่วงข้างหนึ่งคันนะฮะแล้วก็ขอขอบคุณพี่ชายครับอ่าพี่ชายอยู่ที่ เอ่อหรือว่าป้าป๋าแล้วกันพูดผิดครับผม อยู่ที่จังหวัดตากอำเภอสามเงานะฮะเดี๋ยวเราจัดส่งให้ครับเนี่ย ก็มีราคาพิเศษจัดให้ เอฟ ซี นะฮะอยากให้อย่างที่บอกครับว่า ผมจะทำรถสินค้าหนึ่งคันให้ เอฟ ซี ได้แย่งกันหรือว่ารีบโอนรีบเอานะหนึ่งคันก็จบไปครับเมื่อวานครับผม แปดพันห้าร้อย บาทพอนะฮะเนี่ย แค่ขอขี่ไปได้ไปนาพอนะฮะ อ่ะโอเคจัดไปนะฮะครับส่วนคันนี้ว่างครับผมสำหรับท่านไหนอยากได้ก็จัดไปครับ แปดพันห้าร้อย บาทพอนะฮะครับผมเป็นรถเวฟร้อยฟิตเครื่องให้ใหม่เก็บงานให้ใหม่แต่ว่าเป็นตัวแรกตัวเก่านะฮะเป็นจุดเป็ดตัวนี้เป็นจุดแหลมครับผมอ่าป๋าจากจังหวัดตากอำเภอสามเงาเดี๋ยวเราจะส่งให้วันนี้ครับ นี่ ว่าง จัดไปเลยวันนี้ใครชอบก็จัดไปแปดพันห้าส่วนคันนี้จะส่งที่อำเภอโนนสะอาด หรือว่าบุรีรัมย์นะฮะนี่ ทั้งวันก็ได้นะ รถยังติดอยู่ครับ นี่ก็ติดอยู่ครับ ขออนุญาตดับเครื่อง เนี่ย ขออนุญาตรับเครื่องอ่ะโอเคอำเภอโนนสะอาดบุรีรัมย์คันนี้ว่างครับผมคันนี้จังหวัดตากอำเภอสามเงาครับผม รถทุกคันถ้าเราบิวขึ้นมาก็อยู่ประมาณ สองหมื่นถึงสองหมื่นห้า อย่างคันนี้ก็ได้ขายไปอยู่ที่ สองหมื่น นะฮะแต่ว่าอันนี้เช็คให้ลูกค้าเบื้องต้นถ่ายน้ำมันเครื่องเหยียบงานไฟหน้าไฟตาขาดครับก็เลยโอเคจัดให้แล้วครับส่วนพี่อ่าชาตรีนะฮะเนี่ยก็จบแล้วครับสตาร์ทมือนิ้วจิ้มตามที่บอกครับเดี๋ยวเราจัดส่งให้น่าจะวันจันทร์นะแกบอกว่าวันจันทร์ให้ส่งครับผมครับส่วนคันนี้ว่างเนี่ย เนี่ยคันนี้ว่างครับผมครับก็ตอนนี้ผมได้ตั้งใจทำให้ เอฟ ซี ญาติพี่น้องอยู่หนึ่งคันอยู่ที่เชียงใหม่บ้านเชียงใหม่เนาะแล้วก็ ของจัดทำให้ เอฟ ซี อยู่ที่หนองคายหนองคายบอกว่าหลุดครับ อ่าหลุดเพราะว่าคือหนึ่งเงินไม่พร้อมสองอ่าแม่ยังไม่ให้เอาก็คือโอเคเข้าใจครับนี่ใครพร้อมจัดไปครับ สองหมื่นสามพัน บาทพอนะสตาร์ทเท้า ครับเป็นระบบหัวฉีดครับเป็นเรียบร้อยสิบไอบังลมใหญ่นะถ้าสตาร์ทมือเพิ่ม สามพัน พอเป็น สองหมื่นหกพัน ถ้าล้อแม็กก็เพิ่ม สองพัน พอเป็น สองหมื่นแปดพัน อ่ะโอเคจัดไปเนี่ยเครื่องดีด้วย ตั้งแต่ทำรถมาหรือเทสรถก็มีคันนี้นะเบิ้ลติดมือแซบนัวคือตามอารมณ์เราได้แล้วเนี่ย ก็หมายถึงการปรุงที่ รสชาติแซ่บและอร่อยก็พอดีเนี่ยประมาณนี้ถ้าเป็นอาหารนะฮะผัดกะเพราไข่ดาวเอ้ยหรือคะน้าหมูกรอบไข่ดาวเอ้ยประมาณเนี้ยลงตัวครับ สองหมื่นสามพัน บาทครับพร้อมจบจัดไปได้เลยครับผมมาส่วนคันนี้ก็จะเป็น Yamaha Spark หนึ่งร้อยสิบห้า ไอ เป็นหัวฉีดเหมือนกันครับถ้าไหนพร้อมก็จัดไปครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทพอนะ Yamaha ราคาจะต่างกับเวฟครับ เวฟถ้าสภาพแบบเนี้ยหรือสภาพอ่าสวยๆใสๆหน่อยนึงก็อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ครับแต่ Yamaha มันจะอยู่ที่ หมื่นเอ็ดพัน เองนะฮะเดี๋ยวฟังเสียงนะครับ เอา ติดเยอะ ตอนเช้าใจเลย แต่ครับ ทั้งวันก็ได้ ครับไม่มีดับก็เหมือนกับอ่าร้อยสิบไอนะฮะ ตัวนี้ก็ติดครับ ติดอยู่นะนี่ไฟออกเลย อ่าตัวนี้ก็ติดครับ นะเงียบกริบนะฮะโอเค อ่า ของพี่ชาตรีจบของพี่ อ่าพี่ชายอยู่ที่โนนสะอาดบุรีรัมย์จบของ อ่าป้าป๋าจังหวัดตากจบนะฮะ คันนี้ก็จบไปแล้วนะเนี่ยอย่างคันนี้ก็ว่างครับคันนี้ก็แปดพันห้านะ ครับเป็นเวฟร้อยครับเหมาะสำหรับติดพ่วงข้างอย่างนี้หรืออย่างนี้นะใช้งานทั่วไปนะ ครับคันนี้ก็ว่างครับนี่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทพอนะฮะ ก็ หลายคลิปก็ทำคลิปให้ดูเดี๋ยวจะดูอีกก็จัดให้ครับยกล้อได้เลยนะฮะว่างครับผม เครื่องดีครับติดง่ายประหยัดมันด้วยครับรุ่นนี้ ยกล้อครับ หน้านี้เป็นหน้าที่ใช้รถซาเล้งมากครับหนึ่งเกี่ยวหญ้าให้วัวเนี่ยประมาณนี้ครับผมเหมาะสำหรับโรงสีเอ่ยขนข้าวเข้าโรงสี ครับเกี่ยวหญ้าให้วัวเอาฟางเอาอะไรให้วัวให้ควายครับหรือว่า ขนหัวอาหารครับให้หมูประมาณนี้ ครับใช้งานง่ายครับมีฝาท้ายปิด ไปยกล้อ โอเคนะฮะอ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เอฟ ซี ครับแค่รีวิวให้พี่ๆป้าป๋าหรือว่า เอฟ ซี ได้เห็นนะฮะเพราะว่าเราก็ได้จัดงานแล้วก็ส่งงานให้แล้ว ครับผมแล้วก็ท่านไหนที่ยังไม่ได้ที่ยังไม่ถึงคิวก็ขออภัยด้วยนะเดี๋ยวเราจะเร่ง speed เต็มที่ครับตอนนี้กำลังเคลียร์หน้าร้านออกมาครับเคลียร์ของเก่าตกค้างเอ่ยอะไรเอ่ยครับหรือจะสอบถามราคาสอบถามคิวงานก็สามารถโทรหาได้เลยครับผมทั้งคิวงานรถแห่ครับผมแล้วก็คิวงานจะทำรถเอ้ยจะทำวิบาก ครับอยากได้รถอ่าขี่ใช้งานครับแต่ว่าอย่างงบมันต่ำเกินครับมีนะโทรเข้ามาประมาณสิบสายเมื่อวานน่ะสามพันสองพันสองพันห้ามันไม่มีครับ ถ้าไม่มีแบบนั้นแล้วมันราคา มันไม่ได้พอได้ปุ๊บอ่ะอย่างเช่นสองสามพันอ่ะ น้ำมันก็หยดติ๋งๆครับสตาร์ทไม่ติดโซ่น้อยราวลิ้นดังนู่นนี่นั่นมันหลายอย่างครับ ส่วนราคาที่อ่าแปดพันแปดพันห้าขึ้นไปเราเก็บงานให้เรียบร้อยเครื่องดีขี่ได้ครับผมแล้วก็พร้อมใช้งานนะเรื่องสีสันว่ากันทีหลังแต่ให้เครื่องติดได้ฟิตได้ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี อันนี้คือคำชี้แจงจากวุฒิชัยอะไหล่เก่าร้อยเอ็ดครับผมครับอ่ะโอเค คลิปนี้ก็สายแล้ว เอฟ ซี ครับจะได้ส่งลูกไปโรงเรียนครับผมแล้วก็จัดหน้าร้านรอลูกลูกค้าลูกน้องด้วยนะฮะครับผมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับขออนุญาตครับมาจวดได้ไหม